เงินไม่เคยหายไปจากโลก มีแค่คนที่มองไม่เห็น เพราะใจวุ่นเกินไป ในยุคที่โลกโคลงเคลง ผู้คนจำนวนมากคิดว่าเงินมันหายไป ว่าหาเงินยากกว่าเดิม ว่าช่องทางปิดลงทุกวัน แต่ความจริงแล้ว เงินไม่ได้หายไปไหน มันแค่ไหลไปอยู่กับคนที่นิ่งพอจะมองเห็นเส้นทางใหม่ คนที่ฟังพอจะจับสัญญาณ คนที่วางใจพอจะตัดสินใจถูก ผู้คนที่วุ่นวาย หวาดกลัวเร่งรีบจะเดินผ่านโอกาสแบบไม่รู้ตัว เพราะสายตาของเขาถูกบังด้วยความกังวล แต่คนที่ใจนิ่งจะเห็นเหมือนอินทรีที่ยืนบนยอดเขา แม้พายุแรง แต่สายตายังมองไกลออกไปหาร่องลม ที่จะพาให้บินสูงกว่าเดิม ในยุคนี้ความได้เปรียบสูงสุดไม่ใช่เงินทุน ไม่ใช่connection ไม่ใช่ความฉลาด แต่คือความนิ่ง เพราะความนิ่งทำให้สมองกลับมาเชื่อมต่อ ความนิ่งทำให้เราฟังโลกได้ชัดขึ้น ความนิ่งทำให้เรารู้ว่าอะไรคือโอกาสแท้ อะไรคือหลุมพราง ความนิ่งทำให้เรากล้าพอที่จะตัดสิ่งไร้ค่าออกจากชีวิต และเก็บพลังไว้ให้สิ่งที่ใช่จริง ๆ คนจำนวนมากกำลังเหนื่อย ไม่ใช่เพราะหาเงินไม่ได้ แต่เพราะพยายามมากเกินไปในทิศทางที่ผิด พวกเขาวิ่งตามทุกกระแส แต่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง พวกเขาเริ่มหลายอย่าง แต่ไม่มีอย่างไหนถึงเป้าหมาย พวกเขาทำงานหนัก แต่ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน เพราะยังใช้วิธีเดิมกับโลกที่เปลี่ยนไปแล้ว ความทุกข์ใหญ่ที่สุดคือการต่อสู้ด้วยพลังที่ไม่พอ เพราะใจรั่วไหลไปกับความกังวล แต่ถ้าใจนิ่ง เราจะเห็นว่า จริงๆ แล้วเราไม่ได้ขาดโอกาส เราแค่ใช้พลังไปผิดเรื่อง และปล่อยพลังไปกับความคิดฟุ้งซ่านมากเกินไป เงินรั่วไหลจากใจวุ่นวาย มากกว่าการขาดรายได้เสริม หลายคนหาเงินได้ แต่เก็บไม่ได้ หลายคนมีรายได้ แต่ไม่มีความนิ่งพอจะจัดการเงิน หลายคนมีความรู้ แต่ไม่มีเวลา เพราะใจถูกดึงไปสารพัดเรื่องที่หมดประโยชน์ อยากให้เรากลับมามองว่า ในโลกวันนี้ ใครกันที่หาเงินได้จริง คำตอบคือ คนที่เห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และความสามารถนั้นไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่เกิดจากใจที่สงบพอจะใช้สมองได้เต็มร้อย ในวันที่โลกเอะอะและเต็มไปด้วยความกลัว คนที่นิ่งจะได้ยินเสียงสัญญาณที่ชัดเจน คนที่นิ่งจะเข้าใจว่า ควรหยุดเมื่อไหร่ ควรเดินเมื่อไหร่ ควรก้าวเร็วเมื่อไหร่ และควรปล่อยเมื่อมันไม่คุ้มค่า คนที่นิ่งจะมองเห็นช่องทางที่เกิดขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะโลกที่ไม่นิ่งกำลังสร้างโอกาสใหม่ตลอดเวลา เพียงแต่คนใจวุ่นไม่เคยเห็น ในยุคนี้ความนิ่งคือทักษะอันดับหนึ่งของการหาเงิน เพราะโลกไม่เคยช้า แต่ใจที่นิ่งจะทำให้เราคิดช้าลงอย่างมีคุณภาพ และคิดเร็วเฉพาะจังหวะที่ต้องเลือก ถ้าจะเปรียบเทียบ ใจของคนเราก็เหมือนคันบังคับของอินทรีตัวหนึ่ง ถ้าใจสั่น ปีกก็สั่น บินได้ไม่ไกล แต่ถ้าใจนิ่ง ปีกจะมั่นคง บินไกลและสูงได้แม้ลมแรง ไม่มีอินทรีตัวไหนบินสูงเพราะรีบ ทุกตัวบินสูงเพราะรู้จังหวะลม และรู้จักสงบก่อนจู่โจม มนุษย์ก็หาเงินได้แบบนั้นไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะจังหวะ และจังหวะเกิดจากใจที่นิ่งเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนทำงานไม่เยอะแต่โตเร็ว บางคนพูดไม่มากแต่คนฟังเยอะ บางคนลงแรงน้อยแต่รายได้เติบโต บางคนไม่เครียดแต่มีเงินเหลือ เพราะพวกเขานิ่งพอจะเลือกวางพลังให้ถูกจุด
ความนิ่งที่พาเรามองเห็นโอกาสในมุมที่คนทั่วไปไม่เคยมอง ในยุคที่ทุกคนวิ่งหนีความกลัว แต่ไม่มีใครวิ่งเข้าหาความจริง ฉันอยากให้เรารู้ว่าความนิ่ง ไม่ใช่การหยุด แต่มันคือการทำให้ใจของเราหลุดออกจากความตื่นตระหนก โลกวันนี้เต็มไปด้วยเสียงรบกวน เสียงข่าวลบ เสียงความกังวล เสียงตำหนิตัวเอง เสียงเปรียบเทียบกับคนอื่น จนเราแทบไม่ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง แต่คนที่หาเงินแม่น คนที่สร้างชีวิตใหม่ คนที่เปลี่ยนเส้นทางได้เร็ว คือคนที่ปิดเสียงนอก เปิดเสียงในได้ ในเวลาที่โลกวุ่นวายที่สุด เพราะเมื่อใจสงบ เราจะเริ่มเห็นว่าความไม่แน่นอนจริง ๆ แล้ว มันคือประตูของโอกาสที่เปิดกว้างมากกว่าเดิม คนส่วนใหญ่กลัวความไม่แน่นอนจนไม่ยอมเริ่มอะไรเลย แต่คนที่รู้จักความไม่แน่นอนดีจะรู้ว่า มันคือช่วงเวลาที่ตลาดเปิดกว้าง งานใหม่เกิดขึ้น ความต้องการใหม่เพิ่มขึ้น การแข่งขันลดลง คู่แข่งหลายคนถอย หลายธุรกิจหยุด หลายคนหมดไฟ แต่คนที่นิ่งจะเห็นว่าช่วงเวลานี้แหละ คือจังหวะที่เหมาะที่สุดที่จะขยับตัว เพราะถ้าเรารอให้ทุกอย่างนิ่ง เราอาจไม่มีที่ให้ยืนในเส้นทางสู้ชีวิตนี้ ฉันอยากให้เรามองความไม่แน่นอนเป็นห้องว่างที่คนกลัวเข้า แต่คนเข้าไปก่อน จะได้ของก่อน จะได้โอกาสก่อน จะได้ฐานลูกค้าก่อน จะได้รายได้ก่อน ความนิ่งทำให้เรามองออกว่า เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่ต้องชัดที่สุด ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง แต่ต้องเลือกสิ่งที่ใช่ ไม่จำเป็นต้องสู้ทุกสนาม แต่ต้องเลือกสนามที่เรามีโอกาสชนะมากที่สุด ไม่จำเป็นต้องลงทุนหนัก แต่ต้องลงทุนถูกจุด นี่คือความลับของคนที่เติบโตไวในยุคนี้ พวกเขาไม่วุ่นทำทุกอย่างเหมือนคนทั่วไป แต่พวกเขานั่งนิ่งก่อนสั้นๆ เพื่อดูแผนที่ชีวิตให้ชัด ว่าเส้นทางไหนคุ้มค่าพลังชีวิตมากที่สุด ฉันอยากให้เรานั่งนิ่งเพื่อถามตัวเองหนึ่งคำถามสำคัญ ว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ มันพาเราไปข้างหน้า หรือพาเราอยู่ที่เดิม เมื่อใจนิ่ง เราจะเริ่มเห็นรายได้ที่ซ่อนอยู่ รายได้ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ รายได้ที่เกิดจากทักษะที่เรามี แต่ไม่เคยมองว่ามันมีค่าอะไร รายได้ที่เกิดจากปัญหาของคนอื่น ที่เราสามารถแก้ได้ง่าย รายได้ที่เกิดจากความรู้เล็กๆ ที่เรามี แต่คนอื่นไม่มี รายได้ที่เริ่มจากศูนย์ แต่เติบโตได้เป็นหมื่นเป็นแสน รายได้ที่ทำได้จากมือถือแค่เครื่องเดียว รายได้ที่ไม่ต้องรอโชคช่วย แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่แม่นยำของเราเอง ยุคนี้รายได้ไม่ได้หายไป แต่มันเปลี่ยนที่ คนที่นิ่งพอจะตามทัน จะเจอก่อน และสุดท้ายความนิ่งทำให้เรายอมรับความจริงว่า ชีวิตตอนนี้อาจยังไม่ดีที่สุด แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด เพราะเรามีสติรับรู้ เพราะเรามีความพร้อมที่จะปรับ เพราะเรามีความกล้าที่จะขยับ เพราะเรามีสัญชาตญาณที่จะรอด เพราะเรามีความฝันที่ยังไม่ดับ และเพราะเรามีความไม่ยอมแพ้ที่ยังอยู่ข้างใน หาเงินในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือเรื่องของใจที่นิ่งพอ จะเลือกทางที่ถูก และกล้าพอจะเดินต่อ แม้โลกจะไม่แน่นอนเพียงใด
ในวันที่โลกแกว่งแรง ในวันที่รายได้ไม่แน่นอน ในวันที่โอกาสกลายเป็นกับดัก และกับดักบางอย่างถูกแต่งให้เหมือนโอกาส อยากให้เรารู้ว่า ความสามารถสำคัญที่สุดในยุคนี้ไม่ใช่ความเก่ง ไม่ใช่ความขยัน ไม่ใช่ความกล้า แต่คือการตั้งหลักให้เร็วที่สุด เพราะคนจำนวนมากพลาด ไม่ใช่เพราะไม่มีความรู้ แต่เพราะจิตใจเสียศูนย์ง่ายเกินไป เมื่อชีวิตสะเทือนนิดเดียว ก็หลุดกรอบเดิม เสียสมาธิ ทิ้งเป้าหมาย ทำสิ่งที่ไม่ทำเงิน และปล่อยให้เวลาไหลหายไปเฉยๆ อินทรีไม่เคยเสียศูนย์ มันอาจบินผ่านพายุ แต่ใจมันไม่เคยพายุ เราต้องกลับมาเป็นแบบนั้นให้ได้ อยากให้เรารู้ว่า คนที่ล้มแล้วลุกเร็ว จะมีเงินมากกว่าคนที่ไม่เคยล้มเลย เพราะคนที่ไม่เคยล้มมักกลัวเกินไป แต่คนที่เคยล้ม รู้ว่าความเจ็บปวด ไม่ได้น่ากลัวเท่าการไม่เริ่มต้นใหม่ การล้มสอนให้เรามองตัวเองใหม่ สอนให้เรากล้าใหม่ สอนให้เราแม่นกว่าเดิม สิ่งนี้เองที่เป็นหัวใจการหาเงินยุคใหม่ คนที่เก่งไม่ใช่คนที่ไม่ผิดพลาด แต่คือคนที่ฟื้นตัวเร็ว และเปลี่ยนความพังให้เป็นกำไรทางความคิด อยากให้เรามองทุกวิกฤต เหมือนอินทรีที่ใช้ลมพายุ พาตัวเองไปสูงขึ้น ไม่ใช่กดตัวเองลง
ในยุคนี้ใครหงุดหงิดง่าย แพ้เร็ว ท้อเร็ว เปรียบเทียบเร็ว จะถูกโลกกลืนกินทางการเงินไปเรื่อยๆ ไม่ว่ามีทักษะมากแค่ไหน แต่คนที่ตั้งจิตได้เร็ว กลับเข้าร่อง กลับเข้ารอยได้เร็ว มีแผนชัด คุมใจให้นิ่งใน 5 นาที ไม่ใช่ 5 ชั่วโมง คนแบบนี้จะทำเงินได้มากกว่า เห็นโอกาสก่อน เห็นทางรอดก่อน และปรับตัวก่อนคนอื่นเสมอ เราต้องฝึกให้ตัวเองตั้งหลักเร็วจากเรื่องเล็กที่สุด ตื่นมาแล้วไม่ไถมือถือทันที โดนปฏิเสธแล้วไม่ร้องไห้ทั้งวัน ขายไม่ออกแล้วไม่โทษใคร เจอปัญหาแล้วไม่จมอยู่กับความรู้สึก เพราะยิ่งเราตั้งหลักได้เร็ว ความมั่งคั่งก็ไหลเข้ามาเร็วขึ้นเท่านั้น การตั้งหลักไม่ใช่การปลอมว่าทุกอย่างโอเค แต่คือการยอมรับจริงว่ามันไม่โอเค แล้วลุกขึ้นมาจัดการตามลำดับจริง คนบางคนมัวแต่แกล้งเข้มแข็ง จนไม่ได้แก้ปัญหา แต่คนที่ตั้งหลักได้เร็ว คือคนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองผิดคำนวณ อ่านสถานการณ์ผิด วางแผนผิด แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ทันที ไม่เสียดายพลัง ไม่เสียดายเวลา ไม่เสียดายการตัดสินใจเก่า คนที่รวยขึ้นในยุคนี้ ไม่ใช่คนที่ทำถูกทุกครั้ง แต่คือคนที่กล้าแก้ไขเร็วที่สุด อยากให้เราฝึกทักษะนี้เหมือนนักบินที่รับรู้พายุ แล้วปรับทิศทันที ไม่ปล่อยให้ตัวเองตก และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การตั้งใจใหม่ให้แม่นกว่าเดิม การตั้งหลักต้องตามด้วยการตั้งใจ ไม่ใช่รีบทำงาน แต่ทำงานด้วยความชัดเจน ไม่ใช่รีบหาเงิน แต่หาเงินด้วยสติ ไม่ใช่สร้างรายได้ แต่สร้างรายได้จากทักษะที่ใช้จริง อยากให้เรารู้ว่า ใจที่นิ่ง จะพาให้เราตั้งใจได้ดีขึ้น ใจที่ตั้งมั่น จะพาให้เราตัดสินใจได้คมขึ้น และใจที่ตื่นรู้ จะพาให้เราหาเงินได้แม่นขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาทั้งชีวิต เพราะในยุคที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน คนที่ตั้งหลักได้เร็ว คือคนที่รวยขึ้นก่อนคนอื่นเสมอ ไม่ใช่เพราะเขามีพรสวรรค์ แต่เพราะเขาคุมใจตัวเองได้
ในโลกที่หมุนเร็ว จนหลายคนแทบล้มลงกลางทาง ฉันอยากให้เรามองความมั่งคั่งแบบใหม่ ไม่ใช่แค่ยอดเงินในบัญชี แต่คือความสามารถในการรักษาใจให้มั่นคง แม้โลกจะสั่น เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง เกิดขึ้นในวันที่เรามองเห็นมากกว่าคนอื่น เพราะใจเรานิ่งกว่าคนอื่น คนที่รวยขึ้นไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่เสียพลังให้สิ่งไม่จำเป็น และนำพลังทั้งหมดไปทุ่มกับสิ่งที่ใช่ ตอนนี้มนุษย์ส่วนใหญ่เหนื่อย เพราะใช้แรงผิดที่ ใช้เวลาไปกับความกังวล ใช้พลังไปกับเรื่องของคนอื่น ใช้ชีวิตเหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ แต่ใจที่นิ่งเหมือนอินทรีทำให้เราควบคุมทิศทางชีวิตได้ แม้ลมแรง เพราะลมยิ่งแรง อินทรียิ่งบินสูง ถ้าใจเรานิ่ง เราจะมองเห็นว่าอะไรควรปล่อย อะไรควรจับ อะไรควรยอมแพ้เพื่อชนะ อะไรควรหยุดเพื่อไปต่อ อะไรควรตัดเพราะมันถ่วงชีวิต อะไรควรเก็บไว้ เพราะมันจะโตเป็นความมั่งคั่งของเราในอนาคต ฉันอยากให้เรารู้ว่า โลกนี้รวยได้ไม่เท่ากัน แต่สติทุกคนมีเท่ากัน และสตินี่แหละ คืออาวุธที่ทำให้คนธรรมดารวยขึ้นได้ โดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนมหาศาล หลายคนล้มเหลว ไม่ใช่เพราะไม่มีความรู้ แต่เพราะใจไม่นิ่งพอ จะฟังชีวิตบอกว่ากำลังเดินผิดทาง หลายคนจน เพราะใจตื่นตระหนกจนตัดสินใจผิด หลายคนเสียเงิน เพราะความอยากที่มาชั่วคราว หลายคนเสียโอกาสดีๆ เพราะใจกลัวจนก้าวไม่ออก แต่ถ้าใจนิ่ง เราจะเริ่มเห็นว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือทักษะ ทักษะการมองไกล ทักษะการเลือกจังหวะ ทักษะการอ่านอารมณ์ตัวเอง ทักษะการไม่รีบร้อนตอบสนองทุกอย่างด้วยอารมณ์ คนที่ใจนิ่งจึงตัดสินใจได้แม่นกว่าคนที่ใจวุ่น50 เท่า ฉันอยากให้เรามองอินทรีอีกครั้ง เพราะอินทรีไม่ใช่แค่นก แต่มันคือครู มันบินสูงไม่ใช่เพราะปีกใหญ่ แต่มันบินสูงเพราะมันเลือกจังหวะลมถูก มันไม่ใช้พลังเกินจำเป็น มันไม่ไล่ตามเหยื่อทุกตัว มันไม่เหนื่อยฟรี มันรอและรออย่างมีสติ เราก็ต้องหาเงินแบบนั้น ไม่ต้องทำทุกอย่าง แต่ต้องทำสิ่งที่ใช่ ไม่ต้องวิ่งทั้งวัน แต่ต้องวิ่งถูกทาง ไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ต้องนิ่งพอที่จะรู้ว่าจังหวะไหนควรลงแรง และจังหวะไหนควรยืนเฉยเพราะบางครั้งการไม่ขยับคือการชนะด้วยพลังที่เหลืออยู่ บางครั้งการเฝ้าดูคือการเตรียมตัวให้แม่นขึ้น และบางครั้งการยอมถอย คือการเก็บแรงเพื่อพุ่งครั้งเดียวให้ไกลกว่าที่เคยไป หลายคนไม่รวยขึ้น เพราะไม่เคยมองว่าความมั่งคั่ง เริ่มจากข้างในไม่ใช่ข้างนอก คนที่มีเงินมากแต่ใจวุ่นกว่า คือคนที่จนในความรู้สึก แต่คนที่มีเงินไม่มาก แต่ใจนิ่ง คือคนที่เริ่มต้นเส้นทางมั่งคั่งอย่างแท้จริง ความนิ่งทำให้เราเห็นช่องว่าง ความนิ่งทำให้เราเห็นต้นทุนจริง ความนิ่งทำให้เราเห็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งที่อยากได้
ความนิ่งทำให้เราเห็นโอกาสที่คนวิ่งผ่านไป ไม่เคยมองเห็น ความนิ่งทำให้เรารู้ว่าต้องทำอะไร เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายคนหาเงินมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรวย เพราะใจไม่เคยหยุดเพื่อมองภาพรวม แต่เมื่อใจหยุด ภาพรวมจะปรากฏ และเมื่อภาพรวมชัด การตัดสินใจจะคมราวกับกรงเล็บอินทรี ในชุดนี้ ฉันอยากให้เราเข้าใจว่า เส้นทางของความมั่งคั่ง ไม่ใช่เส้นทางของคนเก่งเสมอไป แต่มันคือเส้นทางของคนที่ใจมั่นคงพอ จะไม่หลุดจังหวะในวันที่โลกสั่น และในโลกที่ต่างคนต่างพยายามแข่งกัน เหนื่อย ใจที่นิ่ง คือสิ่งที่ทำให้เราไม่ต้องแข่งกับใคร นอกจากตัวเองในวันวาน เพราะความมั่งคั่งจริงไม่ใช่การชนะคนอื่น แต่คือการชนะความฟุ้งซ่านของตัวเอง และเมื่อเราชนะมันได้ เราจะมีพลังไปชนะทุกเรื่องในชีวิตเอง โดยที่ไม่ต้องฝืน
ในวันที่เราคิดว่าเราหาเงินเป็นแล้ว เศรษฐกิจจะเปลี่ยนรูป ในวันที่เราคิดว่าความทุกข์จบแล้ว บททดสอบใหม่ก็จะมา ในวันที่เราคิดว่าเรานิ่งพอแล้ว สถานการณ์จะสั่นให้เรารู้ว่าเรายังนิ่งได้มากกว่านี้ ฉันอยากให้เรามองว่าการเดินบนเส้นทางบ้านเลขที่ 108 ไม่ใช่เส้นทางที่มีจุดจบ แต่คือเส้นทางที่เราเลือกฝึกใจ ฝึกสติ ฝึกความนิ่ง ฝึกการมองไกล ฝึกการหาเงินด้วยปัญญา ฝึกการใช้ชีวิตด้วยสติ และฝึกใจให้เป็นเหมือนอินทรีที่ไม่มีวันหยุดเรียนรู้ ความมั่งคั่งไม่ใช่ปลายทาง แต่คือสภาวะจิตใจที่เราสร้างขึ้นทุกวัน คนที่จนที่สุดคือคนที่ไม่ยอมเรียนรู้อีกคน คนที่รวยที่สุดคือคนที่เรียนรู้ต่อไปแม้ไม่มีใครบังคับ คนที่นิ่งที่สุดคือคนที่มองเห็นโอกาสในวันที่ทุกคนมืดมน คนที่มองฟ้าที่สุดคือคนที่ไม่ยอมให้ปัญหามาบังวิสัยทัศน์ของตัวเอง ฉันอยากให้เรารู้ว่าความมั่งคั่งไม่เคยหายไปจากโลก เพียงแต่เปลี่ยนรูปและย้ายตำแหน่งอยู่เสมอ คนที่หาความมั่งคั่งเจอ คือคนที่มองเห็นรูปแบบใหม่ก่อนคนอื่น และคนที่มองเห็นก่อนคนอื่น คือคนที่ใจนิ่งพอจะมองภาพใหญ่ได้ชัดเจน เราไม่ต้องทำทุกอย่าง แต่เราต้องทำในสิ่งที่ใช่ เราไม่ต้องมีทุกอย่าง แต่เราต้องมีสิ่งที่จำเป็น เราจะไม่รวยขึ้นด้วยการเติมภาระ แต่จะรวยขึ้นด้วยการตัดสิ่งที่เกินออก เราจะไม่เติบโตจากการขยายชีวิต แต่จะเติบโตจากการขยายวิธีคิด เราจะไม่รอดจากความวุ่นวายภายนอก แต่จะรอดด้วยความนิ่งภายใน เราจะไม่ชนะเพราะวิ่งเร็วกว่าคนอื่น แต่จะชนะเพราะหยุดถูกเวลา มองไกลถูกทิศ อ่านเกมถูกช่อง และขยับด้วยจังหวะที่แม่นที่สุด เหมือนอินทรีที่ไม่เคยบินมั่ว แต่ลงจอดตรงเป้าหมายเสมอ ฉันอยากให้ชุดสุดท้ายนี้เป็นคำเตือนว่า ความมั่งคั่งเป็นผลลัพธ์ของคนที่ไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดฝึกใจ ไม่หยุดปรับตัว ไม่หยุดมองฟ้า ไม่หยุดนิ่งใจให้สงบในวันที่โลกสั่น และไม่หยุดมองหาโอกาส แม้ในพื้นที่ที่คนอื่นมองเป็นทางตัน คนที่มองเห็นโอกาสในความมืด คือคนที่กลายเป็นผู้นำในวันข้างหน้า คนที่นิ่งท่ามกลางความวุ่น คือคนที่คนอื่นอยากเดินตาม คนที่ยืนบนเขาสูง คือคนที่มองเห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนที่คนอื่นจะรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น และนี่คือปลายเปิดของ EP นี้ เพราะเส้นทางของความมั่งคั่งไม่มีปลาย แต่มันคือการขึ้นเขาไปอีกระดับเสมอ ฉันอยากให้เราถามตัวเองว่า เขาลูกต่อไปของชีวิตคืออะไร เราควรบินสูงขึ้น หรือควรนิ่งรอก่อน ควรเพิ่มทักษะ หรือควรลดภาระ ควรหาเงินจากทางใหม่ หรือขยายทางเดิม ควรเสริมปีกหรือควรพักปีกก่อนคำตอบทั้งหมดอยู่ในใจที่นิ่งพอที่จะฟังเสียงของตัวเอง และเมื่อใจนิ่ง เราจะรู้ว่าเราต้องบินไปทางไหนต่อไป เพราะคนที่รู้ว่าจะบินไปทางไหนต่อไป คือคนที่ไม่มีวันหลงทางอีกต่อไป และใน EP ต่อไปเราจะเปิดเขาลูกใหม่ของบ้านเลขที่ 108 เราจะสอน เราจะชี้ทาง เราจะคุยเรื่องความมั่งคั่งในมุมที่ลึกและคมกว่าเดิม เพราะผู้ฟังของบ้านเลขที่ 108 ไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือคนที่กำลังจะกลายเป็นอินทรีตัวใหม่ของชีวิตตัวเอง ฉันยินดีที่ได้เดินบนเส้นทางนี้กับคุณ และเราจะบินขึ้นไปด้วยกันอีกครั้งในตอนต่อไป